กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับผมยอกนะครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง Mark AP และท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ทุกท่านเลยนะครับผมก็ ยินดีต้อนรับนะครับทุกๆคนเข้าสู่ช่อง Mark AP อีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผมเราก็ ห่างหายกันไปนานนะครับผมเนื่องจากเมื่อวานเนี่ยจริงๆแล้วผมจะลงคลิปเกี่ยวกับการอัปเดตในครั้งนี้แหละนะครับผมแต่ว่า มันเกิดเอ่ออุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับผมก็คือผมเนี่ยผมได้โพสต์แจ้งไปในชุมชนเมื่อวานแล้วนะครับผมก็คือผมเนี่ยจะลงเอ่อกำลังจะอะไรเขาเรียกว่าอะไรกำลังจะลงคลิปนะครับผมแล้วก็ มันผม มันแบบว่าคือยังไงอะผมจะไปนั่งลบคลิปที่อัดแล้วยังไม่ได้ตัดต่อนะครับผมแต่ว่ามันดันไปลบคลิปที่ render เสร็จแล้วด้วยไง มันก็เลยหายหมดเลยนะครับผมไม่สามารถกู้คืนได้ด้วยเพราะว่ามันแบบ ผมลบไม่ใช่ลบในแอปแบบมันเป็นลบแบบลบในเครื่องเลยนะครับผมนะก็กราบประทานอภัยด้วยนะครับผมที่เมื่อวาน ปล่อยให้เหงากันนะครับผมก็เมื่อวานเซิร์ฟปิดด้วยนะครับผมเนาะ <laughs> ขอโทษขอโทษจริงๆนะครับผมขอโทษมากๆเลยเนาะแล้วก็วันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงนะครับเกี่ยวกับเซตเนาะเซตบูย่านะครับผมก็หลายๆคนน่าจะ น่าจะเห็นกันแล้วแหละนะครับผมเพราะมันก็อยู่ในหน้าเอ่อหน้าเข้าเกมแล้วนะครับผมเป็นเซตบูย่าซึ่งเป็นเอ่อคอลเลกชันนะครับผมคอลเลกชันเป็นแฟชั่นของกิจกรรมใหญ่ในเดือนตุลาคมนั่นเองนะครับผมก็จะมีอ่าตอนนี้เนี่ย Free Fire จะมีกิจกรรมประจำเดือนนะครับผมหลายๆอย่างอ่าแต่ละเดือนเนี่ยก็จะมีกิจกรรมใหญ่อ่าเดือนละหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับผมก็คือจะแล้วแต่เดือนกันไปนะครับผมเดือนที่แล้วก็จะเป็นเอ่ออะไรอ่ะ อ่าเดือนที่แล้วเป็นอะไรนะเป็นเอ่อเอ็กกับทรชนคนปล้นโลกนะครับผมแล้วก็เดือนอ่าเดือนก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นเอ่อ Free Fire ฉลองนะครับผมครบรอบสามปี Free Fire นั่นเองนะครับผมเนาะก็ นั่นแหละนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรม Booyah นะครับผมซึ่งก็จะได้มีดีเจเนี่ยมาอ่ามาไอ้นี่ด้วยนะครับผมมีการ collab กับดีเจด้วยนะครับผมเป็นดีเจดังระดับโลกเลยนะครับผมผมก็ ฟังเพลงรีมิกซ์ของเขาบ่อยๆนั่นเองนะครับผมเนาะก็วันนี้นะครับท่านผู้ชมเราจะมาดูกันว่ามันจะมีอะไรบ้างนะครับผมส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นเอ่อคอลเลกชัน skin ปืนอ่าแล้วก็พวกระเบิดอะไรซะส่วนใหญ่นะครับผมก็มีคาตานะด้วยนะครับผมเป็นคาตานะ Booyah ที่เราเคยพูดถึงกันไปเลยนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะไปอัปเดตกันนะครับผมตามธรรมเนียมครับผมเดี๋ยวเรามาเล่นของที่มันเอ่ออัปเดตมากันก่อนนะครับผมในตอนนี้ก็จะมีเป็นตู้สุ่มที่เราเคยพูดกันไปก็คือเหมือนเป๊ะๆเลย นะครับผมเอาจริงๆเนี่ยโกรอยัลผมค่อนข้างที่จะมั่นใจมากๆในเซิร์ฟนี้นะครับผมเอ้ยใน patch นี้นะครับผมมันก็ตรงจริงๆเพราะมันมีแค่ชุดเดียวนั่นเอง นะครับผมเนาะแล้วก็ไดมอนด์รอยัลก็ตรงกับที่เราเคยพูดกันไปเลยนะครับผมก็แบบว่า น่าจะเป๊ะทุกๆปืนนะครับผมแต่ว่าเอ่อจะมีเป็นในส่วนของตัวสกินปืนนะครับผมสกินปืนตู้สุ่มสกินปืนด้วยที่ยังไม่ได้เข้ามานะครับผมก็จะเป็น เอ็ม พี ไฟว์ นั่นเองนะครับผมจะเป็น status อะไรก็เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับผมเพราะมันเป็นของรางวัลเอ่อมันเป็นแบบว่ามันเป็นเซตกิจกรรมบูย่าเช่นเดียวกันนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันไปเลยสำหรับเซตนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะเท่มากๆนะครับผมค่อนข้างที่จะชอบมากๆเลยในส่วนของชุดตัวนี้นะฮะ มา จัดไปครับผมบัตรฟรีสามสิบใบไม่ได้นะครับผมจัดไปอีกหกร้อยนะฮะ ออกไม่ออกนะครับท่านผู้ชม เออเกลืออีกแล้วนะครับผมน่าจะร้อยห้าสิบอีกหรือเปล่าเอ้มันตันเท่าไหร่นะไอ้ไอ้ตู้เดมอนมันน่าจะตันร้อยห้าสิบมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ โหออกแต่อะไรเนี่ยออกแต่ชนเผ่านะฮะ มา เรียบร้อยนะครับผมออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของชุดเซ็ตแพ็คโยไคคีเปอร์นั่นเองนะครับผมก็ภาษาจีนไอ้ภาษาภาษาอังกฤษมันเป็นอะไรอะโอนิอะไรไทจิมะอะไรสักอย่างนะครับผมค่อนข้างที่จะชื่อเท่มากๆเลยนะฮะ ก็ประมาณนี้เราเราได้มาแล้วนะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับผมจะเป็นในส่วนของหมัดไฟนะครับผมก็เดี๋ยวมาลองเล่นกันเดี๋ยวแต่งตัวเป็นชุดนี้ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับผมเนาะผมว่าหลายๆคนก็น่าจะได้แล้วแหละนะฮะ เพราะแบบมันก็ถ้าใครแบบเลขเยอะๆเนี่ยน่าจะได้แล้วนะครับผมนะมันเป็นเซตที่ค่อนข้างที่จะเท่มากๆเลยนะครับผมตัวนี้นะหลายๆคนอาจจะถามว่าพี่คาตานะที่มันถืออยู่เนี่ยมันมาจริงหรือเปล่ามันมีจริงหรือเปล่าสำหรับ patch นี้นะครับผมสำหรับ patch นี้นะผมยังไม่เห็นนะครับผมยังไม่เห็นว่ามันจะมีคาตานะสีดำแดงตัวนี้ออกมาเลยมันอาจจะเป็นคาตานะตัวเก่าก็ได้ นะครับผมเนาะทรงผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีเป็นสีหน้าเนาะไม่มีเป็นเอ่อ ไม่มีเป็นหน้ากากแต่จะมีเป็นสีหน้าแทนนะครับผมสามารถใส่หน้ากากเพิ่มได้นะครับผมใส่ได้เพิ่มแบบนี้เลยนะฮะ แต่อย่าไปใส่จะดีกว่านะผมว่านะ <laughs> เอออาจจะใส่เป็นผ้าปิดปากก็ได้นะครับผมแล้วก็เสื้อจะเป็นประมาณนี้นะครับผมเสื้อก็ค่อนข้างที่จะ ออกแนวชนเผ่านะครับออกแนวชนเผ่าเป็นยักษ์อะไรประมาณนี้แหละนะครับผมเนาะ ใส่กางเกงแล้วก็รองเท้าผ้าใบตัวนี้นะครับผมแต่ว่าผมว่าใส่รองเท้าแตะน่าจะเฟี้ยวกว่านะฮะ อ่ะแต่ใส่เป็นเป็นเซตไปก่อนแล้วกันนะครับผมนะให้ท่านผู้ชมดูเนาะก็ประมาณนี้นะครับผมเวลาใส่เป็นเซตนะครับผมค่อนข้างที่จะเท่มากๆเลยเนาะแล้วก็กิจกรรมหมัดไฟนะครับผมหมัดไฟก็เราเคยพูดถึงกันไปแบบนานมากๆแล้วแหละนะครับผมเพราะว่าเซิร์ฟนอกมันก็ เข้ามานานแล้วนะครับผมแต่ว่าเซิร์ฟไทยก็เพิ่งเอาเข้ามานั่นเอง นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราเอ่อ มันเป็นกิจกรรมเก็บโทเค็นไปเรื่อยๆนะครับผมให้ครบอ่าสะสมให้ครบห้าอันนั่นเอง นะครับผมน่าจะนานหรือเปล่าเนี่ยเอาเราได้ชิ้นส่วนมาแล้วนะครับผมใช่ปะ อ่าทำไมมันมันมันขึ้นเป็นรูปนั้นแหละครับเนี่ย ตึ๊ดตึ๊ด อันนี้คืออะไร อ่าส่งไปห้องแต่งตัวเอ้า โอ้จะใช้สิทธิ์แลกพิเศษส่งไปห้องแต่งตัวเฉยเลยนะฮะ อาจจะได้ยากนะผมคิดว่าน่าจะได้ยากอยู่พอสมควรเลยนะครับผมในส่วนของตัวนี้เนาะ มันเป็นหมัดไฟนะครับผมแต่ว่าถ้านานเนี่ยถ้านานเนี่ยผมจะเอ่อผมจะไปรีวิวก่อนนะครับผมเพราะว่ามันจะเสียเวลาท่านผู้ชมนั่นเองนะฮะ กดไปเรื่อยๆครับผมกดไปย้ำๆรัวๆนะฮะ กล้าออกด้วยนะครับผมมีของเราเป็นกล้าด้วยนะครับผมทำไมเอ่อของเรามันเกลือเช่นนี้ล่ะครับเนี่ย มันมีจริงหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้เกลือเกินนะฮะเพิ่งได้มาอันเดียวเองอ่ะท่านผู้ชม อ้าวได้สองอันแล้วฮะ มามาสู้ครับผมสู้ได้สองอันแล้วฮะ สามอันไหม สามอันไปโอ้โหได้สามอันแล้วครับผมเฮ้ยเซตนี้มันเป็นเซตของกานิเย่นี่หว่าท่านผู้ชมใช่ปะ คือหลายๆคนน่าจะอยากได้นะครับผมเพราะว่ามันอ่ากางเกงมันเท่ดีนะฮะ กางเกงหรือเสื้อวะเสื้อดิเออ มันซ่อนเกราะด้วยนะครับผมสำหรับเซตตัวนี้เนาะ ตอนเอ่อเป็นกานิเย่ผมก็เคยแจกโค้ดกานิเย่ไปแล้วนะครับผมนะเออช่วงนี้ไม่ค่อยได้แจกท่านผู้ชมเลยว่ะ อ่าเดี๋ยวเอาไงดี อืมเดี๋ยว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  เอาเป็นคลิปหน้าดีกว่านะครับผมคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาแจกนะครับผมแจกเป็นเอ่อแจกเป็นเพชรดีกว่านะครับผมเพราะว่าอยากได้อะไรก็น่าจะเอาไปใช้กันได้นะฮะ เนาะประมาณนั้นแหละนะครับผมคลิปหน้าก็เดี๋ยวคอยดูกันนะฮะ คลิปนี้ยังนะครับผมคลิปนี้ยังนะฮะใจเย็นๆก่อนนะฮะ <laughs> มาขออีกสักสองสามทีไปถ้าไม่ได้เดี๋ยวจะไปไอ้นี่แล้วเดี๋ยวจะไปอ่ารีวิวแล้วนะฮะ มา ไม่ออกนะผู้ชมโอ้โหยี่สิบเอ็ดครั้งไม่ออกเลยเหรอ ให้ตายเหอะเกิน ออกแล้วนะครับผมอีกหนึ่งอันนะฮะ อีกหนึ่งอันไปขออีกนิดเดียวขออีกนิดเดียวจริงๆ ขออีกนิดเดียวจริงๆนะฮะขออีกอันเดียว ขออีกอันเดียวเลยจริงๆ แต่มันครั้งละแปดสิบเพชรมันก็มันก็ไม่ได้เยอะนะครับผมแต่ว่ามันขี้เกียจกดไงประเด็นนะนะฮะ มีกระเป๋าแบ็กดากอนด้วยนะฮะ มาเดี๋ยวเราจัดไปเลย สิบสี่ครั้งเปิด ไม่ออก นะฮะ อะไรครับเนี่ยโอ้โห ก็มันจะเป็นหมัดไฟนะครับผมจะสามารถใส่ถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยนะครับผมหมัดไฟเนาะ มันจะออกยากเลยเบอร์นั้นใช่ไหมเออ ขออีกสักห้าทีไปถ้าไม่ออกเดี๋ยวจะไปไอ้นี่ละเดี๋ยวจะไปรีวิวแล้วขอโทษขอโทษ <laughs> อาจจะนานนะครับผมอาจจะนานนะสองมาสองไปสองละสองละละ สามไป สามไป ตึ๊ดไม่ออกนะผู้ชม เดี๋ยวไปรีวิวก่อนค่อยกลับมาสุ่มแล้วกันนะครับผมเอ้า เป็นไง เป็นไง ได้แล้วนะฮะ รับไปเลยนะครับผมหมัดโลกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราเออมันจะเข้าหรือเปล่าหรือว่าเราเราต้องแบบว่าเออเราต้อง ไอ้นี่ก่อนวะท่านผู้ชม เอ้ามันปรับใหม่เหรอปรับใหม่อาวุธอยู่ตรงนี้เหรอ เออแปลกดีนะฮะ เท่ดีเท่ดีนะครับผมเป็น option ที่เท่ดีเลยเอ่อเป็นในส่วนของตัวหมัดไฟนะครับผมก็เป็นประมาณนี้เลย นะครับก็เดี๋ยวเราเอ่อไปรีวิวกันเลยนะครับผมว่าเซตบูย่าเนี่ยมันจะมีของรางวัลอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมไปดูกันเลยครับผมเรามาเริ่มกันที่สกินปืน เอ็ม พี ไฟว์ บูย่านั่นเองนะครับผมเป็นสกินปืนที่ เอ่อมีข่าวหลุดมานะครับผมว่าจะเป็นสกินปืนถัดไปด้วยนั่นเองนะครับผมเพราะมีแบนเนอร์หน้าตู้เนี่ยหลุดออกมานั่นเองนะครับผมเนาะเอ่อในส่วนของค่า status นะครับผมจะเป็นบวก damage สองนะครับผมลบความเร็ว reload หนึ่งแล้วก็บวกกระสุนขึ้นมาหนึ่งนั่นเองนะครับผมลักษณะปืนก็จะเป็นเอ่อมีลายดาวนะครับผมมีลายดาวแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็มีแบบว่าอ่ามีเอฟเฟกต์ออกมาเป็นดาวนะครับผมแล้วก็เป็นสีเหลืองดำประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะก็คือตอนนี้มันมีแบนเนอร์หน้าตู้หลุดออกมาก็จริงนะครับผมแต่ว่ามันยังมีอีกปืนหนึ่งที่เป็นข้อถกเถียงกันอยู่นะครับผมว่ามันอาจจะเป็นตู้สุ่มสกินปืนด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมจะเป็นปืนอะไรก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันด้วยนะครับผมเนาะแล้วก็สำหรับปืนรองนะครับผมปืนรองของตู้สุ่มสกินปืน เอ็ม พี ไฟว์ ตัวนี้นะครับผมจะเป็นปืนนะครับผมเป็นปืน plasma gun เลยนั่นเองนะครับผมเพราะมันเป็นอ่าเพราะว่ามันจะเป็นลายเดียวกันก็คือเป็นลายดาวเหมือนกันเช่นเดียวกันนะครับผมก็เห็นว่าจะมีการเอ่อ buff ให้โหดขึ้นด้วยนะครับผมใน patch นี้นะครับผมในส่วนของตัวปืน plasma gun นั่นเองนะครับผมเป็นตัวนี้เลยนะครับผมเนาะก็เป็นเซตเดียวกับตัว เอ็ม พี ไฟว์ เมื่อกี้แหละนะครับผมเนาะก็ในส่วนของเอ่อ status นะครับผม status ปืนจะเป็นบวกแม่นยำสองนะครับผมแล้วก็ลบความเร็วเคลื่อนที่ออกไปหนึ่งนั่นเองนะครับผม status ลบความเร็วเคลื่อนที่เนี่ยก็จะอยู่ในปืนอ่า เอส วี ดี นะครับผม เอส วี ดี Spirit หรือว่า เอส วี ดี ดอกไม้นั่นเองนะครับผมลักษณะก็จะเป็นปืนประมาณนี้เลยสำหรับปืน plasma gun สีทองนะครับผมแล้วก็เป็นเซตเดียวกับตัวตู้สุ่ม เอ็ม พี ไฟว์ ด้วยนะครับผมที่บอกว่าจะเป็นตู้สุ่มสกินปืนถัดไปนั่นเองนะครับผมแต่ว่านะครับผมมันจะมีปืนอีกปืนหนึ่งนะครับผมก็คือสกินปืนนี้เลยนะครับผมจะเป็นในส่วนของตัวสกินปืนอัคนั่นเองนะครับผมนะทำไมในนั้นมันเขียนว่าเอ่อ ยู เอ็ม พี ล่ะใช่ไหม เป็นสกินปืนอาร์คตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นบวก damage หนึ่งนะครับผมบวกแม่นยำสองแล้วก็ลบความเร็ว reload ออกไปหนึ่งนั่นเองนะครับผมเป็นคำว่า Booyah เลยก็คือจะเป็นในส่วนของตัวอ่าเป็นของกิจกรรมใหญ่ในในเดือนตุลาคมเลยนั่นเองนะครับผมก็น่าจะเป็นตู้สุ่มสกินปืนด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมคาดว่านะอันนี้คือผม อันนี้คือผมคาดการเองนะครับผมแต่ว่าตัว เอ็ม พี ไฟว์ เนี่ยคือมันมีแบนเนอร์หน้าตู้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นตู้สุ่มสกินปืนถัดไปหรือเปล่าน่าจะใช่นะครับผมผมว่าน่าจะใช่นะเป็นลายเอ่อเป็นเอฟเฟกต์สายฟ้าประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วมันก็มีสกินปืนรองด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วผมก็คิดว่า อ่าตู้ต่อไปเนี่ยน่าจะเป็น เอ็ม พี ไฟว์ แล้วก็ตู้ต่อไปน่าจะเป็น เอ ยู จี ตัวนี้นั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็สำหรับสกินปืนรองนะครับผมจะเป็นอ่า เอ ดับเบิลยู เอ็ม ตัวนี้เลยนะครับผมจะเป็นบวก damage หนึ่งนะครับผมลบระยะหนึ่งแล้วก็บวกความแม่นยำขึ้นมาหนึ่งนั่นเองนะครับผมเนาะบวกอย่างละอ่าบวกอย่างละหนึ่งลบไปหนึ่งนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับสกินปืนรองนะครับผมอ่าสกินปืนรองของตัว เอ ยู จี นั่นเองนะครับผมคาดว่าจะเป็นตู้สุ่มถัดจาก เอ็ม พี ไฟว์ นั่นเองนะครับผมอันนี้คือคาดการณ์ของผมเองนะครับผมลักษณะปืนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับออกแนวแบบดุดันดุดันหน่อยนะครับผมแต่ว่าปืนสกิน เอ ยู จี ผมว่ามันสวยมากๆเลยเนาะผมคิดว่านะครับผมผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นตู้สุ่มสกินปืนถัดจาก เอ็ม พี ไฟว์ เพราะว่า เอ็ม พี ไฟว์ เนี่ยมันมีตู้อ่าตัวแบนเนอร์หน้าตู้เนี่ยออกมาก่อนตัว เอ ยู จี นั่นเองนะครับผมแต่ว่ามันก็ช่วงเวลามันก็ช่วงเวลามันก็ค่อนข้างที่จะไล่เรียกกันนะครับผมไล่เรียกกันนะครับผมเพราะว่าในเดือนนี้ก็น่าจะมีสักสองตู้ประมาณนี้แหละ นะครับผมเนาะแล้วต่อไปเราจะไปดูในส่วนของสกินปืนอ่าอาวุธอาวุธระยะประชิดกันบ้างนะครับผมนะพูดติดๆขัดๆจังว่าวันนี้นะฮะ ก็จะเป็นหนึ่งเลยนะครับผมจะเป็น skin มีดหัวตัดบูย่านั่นเองครับผม machete บูย่านะครับผมประมาณนี้เลย นะครับผมก็เป็น skin มีดหัวตัดทรงเดิมนะครับผมทรงเดิมไม่มีเอฟเฟกต์แล้วก็ไม่สามารถถือหน้าล็อบบี้ได้นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นลักษณะปืนอ่า skin ปืน skin ปืนอะไรล่ะ skin มีดนะครับผมโอ้ยขออภัยครับผมพูดมั่วๆซั่วๆไปหมดเลยนะครับผมวันนี้นะขออภัยจริงๆนะครับผมเพราะว่า คือเมื่อวานเนี่ยผมอัดอัดไอ้คอนเทนต์เนี้ยไปแล้วรอบหนึ่งนะครับผมแต่ว่าผมไปลบมันไงผมก็เลยต้องมาอัดใหม่นะครับผมนะก็ไม่เป็นไรเพื่อท่านผู้ชมผมทำได้นะครับผมนะก็ประมาณนี้แหละสำหรับตัว skin ปืนมีดหัวตัดนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของอย่างต่อไปกันเลยนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัวอ่า skin นะครับผมเป็น skin ไม้เบสบอลนะครับผมไม้เบสบอลนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นไม้เบสบอลบูย่าตัวนี้เลย นะครับผมก็คาดว่าจะเป็นของกิจกรรมเช่นเดียวกันนะครับผมคือตั้งแต่มีดหัวตัดเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นของในกิจกรรมนะครับผมผมคิดว่าน่าจะเป็นของในกิจกรรมเพราะว่ามันเอ่อมัน มันไม่มีเอฟเฟกต์แล้วมันก็ไม่สามารถถือหน้าล็อบบี้ได้นะครับผมมันไม่น่าจะเอามาขายนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้แหละสำหรับตัวอ่าไม้เบสบอลบูย่านั่นเองนะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับผมเป็นไฮไลท์เลยนะครับผมจะเป็นคาตานะบูย่านั่นเองนะครับผมเป็นสีเหลืองดำนะครับผม black and yellow นะครับผมเรียกได้ว่าสีมันโคตรจะสุดจริงๆนะครับผมเวลาถือก็จะเป็นประมาณนี้เลยแต่น่าเสียดายนะครับผมที่ว่ามันไม่มีเอฟเฟกต์แล้วก็ไม่สามารถถือหน้าล็อบบี้ได้นั่นเอง นะครับผมแต่ถามว่าอยู่ในเกมมันก็ เออมันก็ไม่มีผลอะไรนะครับผมมันแค่ถือโชว์หน้าล็อบบี้ได้เฉยๆแล้วก็มีเอฟเฟกต์เฉยๆนะครับผมแต่ว่า ในเกมเนี่ยมันสวยไม่แพ้ skin อื่นแน่นอนนะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับผมจะเป็นกระทะบูย่านะครับผมเป็นกระทะบูย่าเลยนะครับลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เลยคือลายมันจะคล้ายๆกันนะครับผมในส่วนของเซตตัวนี้นะครับผมแต่ก็กระทะเนี่ยมันจะออกแนวแบบ ดูสวยหน่อยนะครับผมดูดิ ออกแนวแบบอะไรนะเหมือนกล้วยอ่ะสีเหมือนกล้วยอ่ะสีเหลืองดำเหมือนเหมือนกล้วยนะครับผมนะ <laughs> เปรียบเทียบไปเรื่อยนะครับผมนะแล้วก็จะมีอ่ะอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะมีหัวกะโหลกนะครับสัญลักษณ์หัวกะโหลกบูย่าเนี่ยอยู่ด้วยนั่นเองนะครับผมเหมือนแบบว่าคุณยิง headshot อะไรประมาณเนี้ยนะครับผมเนาะแล้วก็ถัดไปนะครับผมจะเป็นในส่วนของตัวระเบิดกันบ้างนะครับผมจะเป็นระเบิดทรงประมาณนี้เลยเป็นระเบิดบูย่านั่นเองนะครับลักษณะระเบิดค่อนข้างที่จะน่ารักพอสมควรเลยนะครับผมเวลาถือก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะเอฟเฟกต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเอฟเฟกต์คือไม่มีอะไรมากเลยนะครับผมแบบว่าระเบิดเฉยๆเลยแต่ว่านะครับผมใน patch นี้เนี่ยจะมีระเบิดอีกตัวหนึ่งด้วยนะครับผมคิดว่าจะเป็นระเบิดเอ่อระเบิดแจกหรือเปล่ายังไม่แน่ใจนะครับผมแต่ว่ามันเป็นระเบิดที่เขาบอกมาว่ามันอาจจะแจกนะครับอาจจะแจกนะครับอาจจะนะอาจจะ <laughs> คือมันเป็นระเบิดที่อยู่ในเซตเอ่อเซตโน้ตเพลงนะครับผมที่อยู่ใน skin ปืนใน patch นี้เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวจะมาอาจะมานำเสนอให้ฟังกันที่หลังนะครับผมอันนี้เป็นเซตบูย่ากันไปก่อนแล้วกันนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับระเบิดในตัวในเซตบูย่านะครับผมก็ค่อนข้างที่จะน่ารักเต็มสิบนะครับเอฟเฟกให้เต็มห้าแล้วกันนะครับผมนะ <laughs> ต่อไปนะครับผมจะเป็นในส่วนของตัว Ice Wall กันบ้างนะครับผมเป็น Ice Wall บูย่าเลยนะครับผมค่อนข้างที่จะ มันค่อนข้างที่จะเท่มากๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันแบบ มันสีมันสวยท่านผู้ชมดูดิมันเป็นแบบสัญลักษณ์แล้วก็มีแบบสีรอบๆแล้วก็มีแบบว่าเอฟเฟกต์ด้วยนะครับเอฟเฟกต์วิวับเนาะแต่ว่าเอฟเฟกต์นี่คือเอฟเฟกต์เป็นอยู่อยู่ในสีนะครับผมไม่ใช่เป็นเอฟเฟกต์ออกมาจาก Ice Wall นะครับผมเนาะก็เป็นประมาณนี้เลย ค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะครับผมเป็นคำว่าบูย่าอยู่ข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังเลยคือข้างหน้าข้างหลังเนี่ยเป็นลายเดียวกันเลยนั่นเอง นะครับผมแล้วเป็นสีดำเหลืองนะครับผมทำให้ผมนึกถึงเอ่อไอซ์วอลตัวเก่านะครับผมที่เป็นไอซ์วอลสีดำนะครับผมแล้วก็เป็นลายเอ่อลายสีเหลืองๆเนี่ยเหลืองอ่อนเนี่ยอยู่นะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับผมจะเป็นชุดเซ็ตของตัวนี้นั่นเองนะครับเป็นของกิจกรรมบูย่านั่นเองนะครับผมก็จะอยู่ในหน้าเข้าเกมเลยนั่นเองนะครับลักษณะผู้ชายก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมแยกได้ห้าชิ้นด้วยกันนะครับผมเป็นอ่าหมวกนะครับผมเป็นหมวกเป็นทรงผมเสื้อกางเกงแล้วก็รองเท้านะครับผมเอฟเฟกต์จะติดอยู่ตรงเสื้อที่เป็นปีกนะครับผมจะเป็นเอฟเฟกต์ปีกเนี่ยออกมาจากเสื้อนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยคาดว่าจะเป็นเซตแจกเช่นเดียวกันนะครับผมไม่คาดว่าจะเป็นไม่คาดว่าจะเป็นเซตซื้อนะครับผมแต่คาดว่าจะเป็นเซตอ่าเซตแจกแน่นอนนะครับผมคาดว่าเนาะ แล้วก็อ่ามันจะไม่มีสีหน้านะครับผมมันจะไม่มีสีหน้าเนาะจะเป็นหน้ากากแทนนะครับผมหน้ากากแทนสีหน้านั่นเองก็คือจะปิดปิดหน้าหมดเลยนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์จะเป็นคำว่าบูย่าแล้วก็มีหัวกะโหลกแล้วก็มีปีกเนี่ยออกมาจากข้างหลังเลยนั่นเองนะครับผมผมคิดว่าเสื้อมันเนี่ยมันคล้ายกับไอตัวเซตฮิปฮอป อีโว อันก่อนหน้านี้นะครับผมเนาะแล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของตัวเซตผู้หญิงกันมากดีกว่านะครับผมว่ามันจะเท่สักแค่ไหนนั่นเองนะครับผมก็เป็นลักษณะประมาณนี้เลยสำหรับชุดชุดเซตผู้หญิงนะครับผมก็เหมือนกับตัวหน้าเข้าเกมเลยนะครับผมแต่ก็เอฟเฟกต์ก็จะเหมือนกับตัวผู้ชายเลยนะครับผมประมาณนี้เลยสำหรับเอฟเฟกต์นะครับผมก็ สำหรับตัวผู้หญิงนะครับผมผมให้อ่าสักแปดคะแนนเต็มสิบนะครับผมเพราะว่ากางเกงเนี่ยผมชอบกางเกงมากๆเลยนะครับผมแต่ว่าเสื้ออ่าแต่ว่าหมวกกับแว่นตาเนี่ยผมมองว่ามันแบบ มันเฉยๆมากๆเลยนะครับผมเนาะแล้วก็ชุดผู้ชายเนี่ยผมให้สัก อ่า แปดจุดห้า ละกันนะครับผมเพราะว่าผมค่อนข้างที่จะชอบความที่เขาเอาหน้ากากแบบเอาชุดแบบเซตหัวหน้าแก๊งเนี่ยมาปรับใหม่นะครับผมคือมันเป็นชุดที่เหมือนกับได้แรงบันดาลใจมาจากเซตหัวหน้าแก๊งนะครับผมเพราะว่าหน้ากากมันคล้ายๆกันนั่นเอง นะครับผมก็จะประมาณนี้เลยสำหรับของรางวัลนะครับผมในเซตนะครับผมในเซตของกิจกรรมเดือนตุลาคมที่มีชื่อว่ากิจกรรมบูย่านั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราจะมาติดตามดูกันอีกทีนะครับผมว่าแต่ละชุดแต่ละ skin ปืนเนี่ยมันจะมาในรูปแบบใดบ้างนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็มานำเสนอให้ดูล่วงหน้าแล้วกันนะครับผมก็จะประมาณนั้นเลยนะครับผมในส่วนของตัวของรางวัลนะครับผมของรางวัลที่จะเป็นกิจกรรมใหญ่ในเดือนตุลาคมนั่นเอง
คุณผู้ชม
นะครับผมก็ต่อไปเดี๋ยวเรามาพูดถึงสมดุลอาวุธกันเมื่อดีกว่านะครับผมก็มีการปรับนะครับผมเป็นของของแต่งคาเก้าแปดนะครับผมให้มีรัศมีในการเล็งลดลงนะครับผมแล้วก็สำหรับพลาสมากันนะครับผมจะมีเพิ่มความแม่นยำและลดการส่ายของปืนขณะยิงด้วยนะครับผมก็จะสังเกตได้ว่ามันจะมี skin ปืนพลาสมากันด้วยนะครับผมสำหรับ patch นี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ของแต่ง เอ็ม สิบสี่ นะครับผมอัตราในการยิงจะลดลง นะครับผมเพราะว่ามันก็ยิงรัวพอสมควรเลยนะครับผมเวลาแบบใส่ skin ด้วยใส่ของแต่งด้วยนะครับผมแล้วก็ เอ็ม สิบสี่ นะครับผม damage พื้นฐานเพิ่มขึ้นและ damage ขั้นต่ำลดลงก็คือจะยิงตัวแรงขึ้นแล้วก็ยิงแขนอ่าเบาลงนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็สำหรับปืนใหม่นะครับผมเป็นปืนที่มันผมว่ามันความรู้สึกมันแค่คล้ายๆกับเอ่อ เอ เอ็น นะครับผมเพราะว่ามันยิงช้านะแล้วก็มันแรงแล้วก็ระยะหวังผลก็ไกลถึงปานกลางก็ปกติของปืน เอ อาร์ อยู่แล้วนะครับผมเนาะ ก็มีปรับอัปเดตมาใหม่ๆเยอะแยะมากมายนะครับผมก็สามารถเข้าไปดูกันได้แล้วในส่วนฟรีสไตล์ด้วยนะครับผมแล้วก็เกาะรอใหม่ด้วยนะครับผมก็ ประมาณนี้สำหรับการอัปเดตครั้งนี้นะครับผมเป็นกิจกรรมใหญ่ของเดือนตุลาคมนั่นเองนะครับผมก็รอดูกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผมจะเสียตังค์จะได้ฟรีกันอะไรบ้างนะครับผมก็อ่าสำหรับคลิปนี้ก็มาบอกนะครับผมว่ามันเอ่อมันยังไงอ่ะมันมันมันมีของอย่างนี้เป็นในกิจกรรมของเดือนตุลาคมนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็จะมีฟาร์มัสนะครับผมฟาร์มัสแจกฟรีนะครับผมเป็นฟาร์มัส skin ทองนะครับผมฟาร์มัส skin ทองการเอ่อเป็นเล่น rank นะครับผมซีซั่นที่สามของ สี่ วี สี่ นะครับผมได้ rank Gold สามนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้ละกันที่จะมาอัปเดตในวันนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ละกันหากใครชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายจุกรู